สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ต่อยมาคลินิกทำเลสิกนะคะ ไม่ได้มาทำเลสิกเลยค่ะ จะมาปรึกษาหมอเฉยๆว่า สายตายายต่อยเนี่ยสามารถทำเลสิกได้ไหม ถ้าทำได้ก็จะนัดวันต่อไปมาทำนะคะ เดี๋ยวยายต่อยจะพาชมคลินิกเขานะคะ คลินิกเขาน่ารักมากๆเลยค่ะ มีกาแฟให้ทาน มีโค้ก มีทุกสิ่งอย่าง นี่น่ารักมาก ตรงนี้นะคะ เป็นแว่นตา เนี่ย คนทำเลสิกเขาทำแล้วเขาจะทิ้งแว่นตาไว้ที่นี่เต็มเลยเนี่ย นี่โอ้ยเก๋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 มาดูออฟฟิศเขา ดูค่ะทุกคน มีช็อกโกแลตให้กินอ่ะ ดูเขาวางน่ารักมาก มีผลไม้ด้วย น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวคอยดูกันนะว่ายายต่อยจะทำเลสิกได้ไหม ภาวนาขอให้ได้ค่ะ เพราะว่าไม่อยากใส่แว่น ใส่มายี่สิบห้าปีแล้วค่ะ